ปัญหาในชีวิต ต้องรีบคิดแก้ไข จะได้ผลเร็วทันใจ ต้องใช้สติปัญญา เครื่องมือแก้ปัญหาวิเศษสุด สติปัญญาเครื่องแก้ปัญหาวิเศษสุด ถึงโลกเราในปัจจุบันจะวิวัฒนาการไปมากเพียงใดก็ตาม ก็ยังไม่มีเครื่องมืออันวิเศษชนิดใด สามารถขบคิดแก้ปัญหาต่างๆได้อย่างสมบูรณ์ การขบคิดวินิจฉัยปัญหา จึงต้องใช้สติปัญญา คือคิดด้วยสติรู้ตัวอยู่เสมอเพื่อหยุดยั้งและป้องกันความประมาทพลาดผิด และอคติต่างๆ มิให้เกิดขึ้น ช่วยให้การใช้ปัญญาพิจารณาปัญหาต่างๆ เป็นไปอย่างเที่ยงตรง ทำให้เห็นเหตุเห็นผลที่เกี่ยวเนื่องกันเป็นขบวนการได้อย่างกระจ่างชัดทุกขั้นตอน พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช พระราชทานไว้เมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ฉะนั้นเรามาทำความเข้าใจ แล้วนำไปปฏิบัติ ขจัดปัญหาในชีวิตได้แน่แท้ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง สังคมวัตถุนิยมในปัจจุบัน มีการแข่งขันกันอย่างมากมาย ใครต้องการอะไรก็อยากจะได้อย่างรวดเร็วทันใจ ไม่อยากรอให้เสียเวลา และเวลาเกิดปัญหาก็อยากจะให้ทุกอย่างจบสิ้นโดยเร็วเช่นกัน แต่ท่านทั้งหลาย ปัญหาในชีวิตอย่างบางอย่างนั้น มันไม่เกิดจากผู้อื่นเลย เพราะโดยมากแล้วมันมักเกิดจากตัวเราเองแทบทั้งนั้น แล้วทำอย่างไรกันที่จะให้ปัญหา หรือว่าความทุกข์ในชีวิตจะลดน้อยถอยลงไปอย่างรวดเร็วทันใจ เมื่อคนไทยส่วนใหญ่นับถือพระพุทธศาสนา สิ่งที่จะนำมาดับทุกข์ในใจคงไม่มีอะไรดีไปกว่า หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า พุทธธรรม พุทธธรรมหมายถึงธรรมที่เป็นคำสอนในทางพระพุทธศาสนา ซึ่งมีปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎก แต่เนื่องจากพุทธธรรมมีเป็นจำนวนมาก จึงยากที่จะนำมาเผยแผ่ได้หมดสิ้นภายในเวลาอันเล็กน้อย นอกเสียจากจะต้องเสียสละเวลาไปอ่านในพระไตรปิฎก และถึงเมื่ออ่านในพระไตรปิฎกแล้ว ก็อาจยังไม่เข้าใจก็ได้ เนื่องจากท่านแสดงไว้โดยย่อบ้าง โดยสำนวนภาษาเก่าในยุคนั้นบ้าง สิ่งเหล่านี้เลยกลายเป็นอุปสรรคสำคัญอย่างหนึ่ง ที่ทำให้คนทั่วไปไม่ได้สัมผัสกับพระพุทธธรรมในพระไตรปิฎกโดยตรง เพราะฉะนั้น มงคลชีวิตข้อคิดประจำวัน สาระความรู้ ต่อนี้ไป ขอนำเสนอ บ่อเกิดแห่งเวร บ่อเกิดแห่งเวร ต้นไม้ที่มีโรคภายในลำต้นหรือกิ่งก้านสาขา ย่อมแคระแกร็นเจริญเติบโตช้า ให้ดอกให้ผลไม่เต็มที่ ไม่สมบูรณ์เท่าที่ควร ตราบใดที่ยังไม่จำกัด โรคให้หมดไป แม้จะรดน้ำพรวนดินให้ปุ๋ยอย่างไร ก็จะไม่ค่อยได้ผลเพราะโรคยังมีอยู่ฉันใด คนที่มีเวรก็เป็นฉันนั้น ย่อมเจริญก้าวหน้าช้าไม่อุดมสมบูรณ์เท่าที่ควร ทำอะไรก็มักจะไม่ได้ผลเต็มที่ แม้จะมีความรู้ความสามารถดี มีตำแหน่งหน้าที่สูง ก็มักจะพบอุปสรรคในการทำงานอยู่เสมอ เวรจัดเป็นโรคประจำตัวประจำชีวิตของคนเราอย่างหนึ่ง ที่คอยบั่นทอนความเจริญก้าวหน้าอยู่ตลอดเวลา เวรที่ว่านี้มิใช่จะหมายเอาเฉพาะความอาฆาตพยาบาทที่ผูกพันกันไว้แต่ภพก่อนชาติก่อน หรือในปัจจุบันนี้ ซึ่งรู้กันทั่วไปในคำว่าจองเวรเท่านั้น เวรในที่นี้มีความหมายกว้างกว่านั้นมาก นั่นคือหมายถึงการทำไม่ดี การทำความชั่ว การประพฤติทุจริต คิดมิชอบต่างๆ คือได้แก่เวรในคำว่าเวรกรรมนั่นเอง เวรกรรมหมายถึงการกระทำที่เป็นเวร คือทำแล้วเป็นเหตุให้ผู้ทำมีเวร อันเป็นโรคที่บั่นทอนชีวิตในทุกๆทาง เพราะฉะนั้นหากใครไม่ต้องการเป็นคนมีเวร ก็อย่าทำกรรมอันเป็นเหตุก่อเวร เท่านี้ก็เป็นอันหมดเรื่องกันไป แต่ถ้าจะถามต่อไปว่า กรรมอะไรเล่าที่เป็นต้นเหตุ เป็นบ่อเกิดแห่งเวรทั้งหลายดังกล่าวนั้น คำตอบก็คือว่า การล่วงละเมิดศีลห้านั่นแหละ เป็นบ่อเกิดแห่งเวร ที่ว่านี้ทุกประการ ศีลห้าจัดเป็นเวรมณี คือเป็นเจตนาที่กำจัดเวรได้ ตรงกันข้าม การล่วงละเมิดศีลห้าเป็นเหตุก่อเวรให้เกิดขึ้นในชีวิตคนทำ ใครละเมิดศีลห้ามากข้อก็มีเวรมาก ใครละเมิดน้อย ข้อก็มีเวรน้อย ใครมีเวรมากชีวิตก็มีอุปสรรคมาก ใครมีเวรน้อยชีวิตก็มีอุปสรรคน้อย ลดหลั่นกันไปตามกรรม คือการกระทำของตัวเอง เวรจัดว่าเป็นโรคที่บั่นทอนชีวิต ก็เพราะเป็นต้นเค้าแห่งภัยพิบัติ ศัตรูและอันตรายต่างๆ เราจึงมักพูดกันว่าเวรภัย ซึ่งหมายความว่าเวรนั้นแหละเป็นบ่อเกิดแห่งอันตราย จึงนับว่าเวรนี้ร้ายแรงจริงๆ ใครก่อเข้าไว้ก็เท่ากับว่าได้สะสมโรคร้ายไว้ในชีวิต ซึ่งจะค่อยๆทำลายชีวิต ให้ด้อยลงตลอดเวลา ดูเอาเถอะว่าคนที่ชอบล่วงละเมิดศีลห้านั้นเขามีเวรอย่างไร ประการที่หนึ่ง ผู้ชอบฆ่าสัตว์ หรือชอบทรมานสัตว์ ชอบขังสัตว์ให้เดือดร้อน จิตใจมักจะกระด้าง ชินชาต่อการฆ่าทารุณกรรม ใจบาปช้า ผิดมนุษย์มนา หน้าตาจะทะมึนตึง เคร่งเครียดตลอดเวลา หากฆ่ามนุษย์ด้วยแล้ว ก็จะต้องไปเสวยกรรมในคุกตารางหาอิสรภาพมิได้ แม้จะถูกจับไม่ได้ไล่ไม่ทัน ก็ติดคุกทางใจอยู่ร่ำไป คือใจจะหวาดหวั่นสะดุ้งผวากลัวภัยจะมาถึงตัว กลัวเขาจะมาจับได้สารพัดที่จะหวาดระแวง ไม่กล้าสู้หน้าคน ไม่กล้าเข้าสังคมบ่อย เกิดในภพใดชาติใดมักจะมีอายุสั้นพลันตาย พิกลพิการต่างๆ หรือเจ็บไข้ได้ป่วยบ่อยๆ โดยหาสาเหตุไม่ได้ นี่แหละเวรแท้ๆ ประการที่สองผู้ชอบลักขโมยเขากิน จิตใจก็จะจมปลักอยู่กับการกระทำนั้น สะสมแต่ความเกลียดค้าน งานการที่สุจริตไม่อยากทำ เพราะมันทำยากลำบากใจ สู้ลักเขากินขโมยเขากินไม่ได้ ในชีวิตจึงไม่เคยสมบูรณ์ตลอด อุดมสมบูรณ์เพียงชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น หากถูกจับได้ไล่ทันก็มีคุกตารางเป็นที่ไปในเบื้องหน้า ผู้ชอบละเมิดศีลข้อนี้ มีสมบัติก็มักจะรักษาสมบัติไว้ไม่ได้ มีอันเป็นไปตลอดเวลา เช่นถูกลักขโมยบ้าง ถูกโกงบ้าง ถูกผลาญบ้าง ทำงานที่มีทางจะได้เงินได้ทองก็มักจะมีอุปสรรค มาขัดมาขวางไว้ใจไม่ให้ได้ หรือจะได้ก็ไม่มากเท่าที่ควรจะได้ นี่ก็เวรอีกเหมือนกัน ประการที่สาม ผู้ชอบผิดผัวผิดเมียคนอื่น มักมากในกาเมประเวณี จะได้รับเวรปัจจุบันทันตาเห็น คือครอบครัวจะหาความสงบสุขมิได้ จิตใจก็หวาดผวาสะดุ้งกลัว สุขภาพร่างกายก็ทรุดโทรมเป็นคนคิดมาก หนักเข้าก็กระทบกระเทือนถึงอาชีพหน้าที่การงาน ทำให้เสียงานถึงเสียคนได้ง่าย สุดท้ายก็จะถูกปองร้ายหมายหัวเอา และที่สำคัญก็คือ มักจะได้คู่ครองที่ไม่ซื่อสัตย์ หน้าไหว้หลังหลอก หรือมีคู่ครองที่มักนอกใจเสมอ นี่ก็เวรเช่นกัน ประการที่สี่ ผู้ชอบโกหกมดเท็จ ผู้ชอบโกหกมดเท็จมักจะไม่ได้พบเพื่อนแท้ ไม่ได้พบเพื่อนจริงที่ซื่อสัตย์ไว้ใจได้ มักจะได้พบแต่คนที่กลับกลอกไว้ใจไม่ได้ จะไม่ได้รับความจริงใจจากใคร พูดจาอะไรก็มักไม่มีคนเชื่อ เป็นคนขาดเครดิต คบยาก ท้ายที่สุดก็เป็นคนไม่มีคนนับถือ เป็นเวรเป็นกรรมจริงๆ ประการที่ห้า ผู้ชอบดื่มสุรายาเมาติดสิ่งเสพติดต่างๆ มักจะเป็นคนอาภัพ แม้ว่าสังคมปัจจุบันเขาจะนิยมยอมรับว่าไม่ผิด ในบางอย่างเช่นสุราบุหรี่ แต่อย่าลืมว่าสิ่งเหล่านี้มันฆ่าคนทางอ้อมมามากต่อมากแล้ว อย่างน้อยก็เป็นทาสของมันตลอดเวลา แม้ว่าร่างกายจะเป็นอิสระ แต่จิตใจกลับตกเป็นทาสมัน และจะเป็นทุกข์เดือดร้อน เมื่อหามันมาบริการร่างกายไม่ทัน ทรัพย์สมบัติที่หามาได้ด้วยความยากก็จะถูกผลาญไป สุดท้ายก็มักเหมือนคนตายทั้งเป็น ผู้ล่วงละเมิดศีลห้ายังจะต้องประสบเวรภัยอื่นๆอีกมากมาย ที่กล่าวมาเป็นเพียงเล็กน้อยเท่านั้น และมิใช่จะก่อภัยในปัจจุบันเท่านั้น เวรบางอย่างยังจะติดตามไปผจญในภพชาติต่อๆไปด้วย โรคเวรโรคกรรมแม้ทุกคนจะรู้ว่าเป็นสิ่งที่น่ากลัว แต่ก็ยังมีคนกล้าลองดีกับมันอยู่เสมอ เวรกรรมเสียจริงๆ ความชั่วที่แม้ทำเพียงครั้งเดียว กลับให้ผลร้ายแก่ผู้ทำอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เพราะนับแต่เริ่มทำก็เกิดความร้อนใจ ขืนทำลงไปก็เสียชื่อเสียง ไม่มีใครไว้ใจ ครั้นนึกถึงคราใดก็มีความเศร้าหมองใจอยู่เป็นนิจ ฉะนั้นมาเลิกทำชั่วกันเถิด นี่เป็นมงคลชีวิตเป็นข้อคิดประจำวัน บ่อเกิดแห่งเวร หนุ่มสหกรณ์นำมาบรรยายเผยแผ่